คือบรรยากาศดีมาก
มาจ้ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสกันแล้ว ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือยังไม่มีแผน ก็สามารถมาเที่ยวชมรถไฟไอน้ำที่ฮับสเตดได้นะทุกคน รถไฟไอน้ำที่เรากำลังจะขึ้นเขามีอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะทุกคน ใครที่สนใจจะมานั่งรถไฟไอน้ำชมเมือง ก็สามารถจองผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะทุกคน เพราะว่าเขาจำกัดผู้โดยสารที่จะขึ้นแต่ละรอบนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ต้องจองผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกันแล้วนะทุกคน แต่ละตู้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะ เหมือนอย่างที่เราจองมาก็จะเป็นเบาะหนังนะ คือตอนนี้เรากำลังหาที่นั่งกันอยู่นะทุกคน เราได้ตั๋วแล้วก็หาหมายเลขที่นั่ง แต่ละตู้ก็จะมีความแตกต่างกันนะ คือตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนคือบรรยากาศดีมาก รถไฟขบวนนี้เขาจะแบบเป็นที่นั่งสี่คนแล้วก็นั่งหันหน้าเข้าหากันนะทุกคน วันนี้คลาวเดียกับกอร์เดนก็จะเป็นเพื่อนร่วมทริปของเรานะทุกคน คือเรามากันสี่คนจ้าวันนี้ อากาศหนาวๆแบบนี้เราก็จะมาดื่มน้ำผลไม้คลายหนาวกันนะทุกคน
Okay.
หลังจากที่เราดื่มมาได้สักพัก ตอนนี้ก็ถึงเวลานั่งรถไฟชมเมืองกันแล้วจ้า มาดื่มด่ำกับธรรมชาติสองข้างทางกัน เมืองที่เราอยู่อ่ะมันเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะทุกคน รถไฟเนี้ยเขาก็ยังแบบอนุรักษ์ไว้ให้แบบคนรุ่นหลังแบบรุ่นหลานได้มาดูอะไรเงี้ย ได้มาดูได้มาขึ้น คือปกติรถไฟไอน้ำมันแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะ เหมือนอย่างบ้านเรานี้ก็คือใช้งานไม่ได้แล้วจ้า แต่ว่าที่เยอรมันที่ฮับสเตดนะเขาก็ยังแบบอนุรักษ์ไว้ให้เราดู วันที่เราขึ้นรถไฟมันเป็นวัน Nikolaustag นะทุกคน มันก็จะแน่นๆ เด็กก็จะเยอะนิดนึง ส่วนมากก็จะมีแบบเป็นพ่อแม่ลูกที่เขาพาแบบเด็กๆมาเที่ยว แล้วแบบมานั่งรถไฟช่วงเนี้ย
Die konnten dir nichts vortragen, ne? Und haben einfach nur so gesagt, wir wollen Süßigkeiten.
Das hat uns ignorieren. Hallo.
Frohe Weihnachten. Hier, ne? Frohe Weihnachten. Nee, nee, nee.
Wir sind Kinder auch.
Dieser Blick, dieser Blick. Da konnten die nichts vorsagen, ne? Nichts aufsagen.
เราขอขนมซันต้านะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ให้ เขาให้เฉพาะเด็กๆ เราโตแล้วเราก็เลยไม่ได้ พอรถไฟออกมาได้สักพักเขาก็จะมีพนักงานบริการขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะทุกคน คืออยากจะบอกว่าอร่อยมาก รถไฟที่เรานั่งเราสามารถออกมาชมบรรยากาศข้างนอกได้นะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งเร็ว
Schon wieder nah.
Hallo, guck mal, deine Mama.
Was ist das?
Das ist richtig groß. Gehen wir weiter?
ตู้นี้จะเป็นชั้นธรรมดานะทุกคน บรรยากาศในตู้รถไฟก็สวยไม่แพ้ข้างนอกนะทุกคน เพราะว่าช่วงคริสต์มาสเขาก็จะตกแต่งในธีมคริสต์มาสกันนะ
คือบรรยากาศดีมาก Es sieht richtig gut aus.
Schön. Wow. <laughs> Fall nicht raus. Man hat Film nach.
Wem zeigst du das Video?
ฮะ
Wem zeigst du das Video?
An alle.
Okay, dann mach das.
ฮะ
Darf ich da nicht nach Thailand?
<laughs> Doch, darfst du.
Muss ich schon Ringe mitnehmen, ne? <laughs>
บรรยากาศแต่ละตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน หลังจากที่เราแวะพักแล้วก็เดินต่อ ขบวนรถไฟที่เรานั่งมามันก็จะประมาณ เก้าสิบ นาทีนะทุกคน ช่วงเวลาที่เราขึ้นรถไฟมันก็จะประมาณเย็นๆนะทุกคน คือทุกคน enjoy กับบรรยากาศช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาก ทุกคนให้ความสำคัญมาก เรามาอยู่ที่นี่เราก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมไปโดยปริยายนะทุกคน
Schmeißen wir den Weihnachtsmann wieder raus.
Hauptbahnhof, alle Reisende wieder aussteigen, der Zug endet hier.
Nein, nicht ganz. Nicht ganz.
Ich würde
Nee, der Weihnachts-, der Weihnachtsmann hat nichts mehr.
Kannst ja mal versuchen, ne?
Der Weihnachtsmann hat nichts mehr, der kann abhauen jetzt. <laughs>
War nicht der Weihnachtsmann, war der Nikolaus.
Ah, der Nikolaus, stimmt, Entschuldigung. <laughs>
Der Weihnachtsmann kommt gleich, der kommt gleich mit der Route.
หลังจากที่แวะพักที่สถานีหนึ่งเราก็เดินทางต่อนะทุกคน อยากจะบอกว่าอากาศข้างนอกคือเย็นมาก เรามีความรู้สึกว่าช่วงนี้รถไฟเขากำลังวิ่งเร็วขึ้นนะทุกคน ดูจากผมเราที่มันปลิวอะ นี่ก็ใกล้เวลาจะถึงสถานีรถไฟที่เราต้องลงกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟกันมาแล้วนะทุกคน คือพอดูอย่างนี้แล้วคนเยอะเหมือนกันนะ มันเป็นบรรยากาศเหมือนแบบสมัยก่อนที่เรามารอขึ้นรถไฟแล้วก็มีญาติญาติมารอรับอะไรอย่างเงี้ย
Vorsicht, Kinder.
ทุกคนมันคือประสบการณ์ที่แบบดีมาก อยากจะบอกเลยค่ะ เด็กหน่อยแตกแซ่สายอยู่
Schön eure Schuhe sauber, ne? So komme ich mich ins Foto.
Wollen wir noch einkaufen bei Lidl?
Schnaps oder was?
Stufe! Was, was hast du? Ist dir kalt?
Ja, yes.
Ja, kalt. Vorsicht. Na, wir können da vorne hingehen, so kann man besser sehen. <laughs>
Besser?
Was? Ja klar.
Hola.
Hola.
¿Cómo estás?
Hola, ¿qué tal?
Hola, ¿qué tal? Muy bien, gracias.